เต็มอิ่มให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับวันนี้เรามาที่ <coughs> ไม่ต้องบอกเลยครับป้ายอยู่ข้างหลังเบลเลอร์เทอร์เลยตลาดน้ำวัดดอนหวายครับไหว้พระเสร็จเดินทะลุวัดเข้ามาเจอตลาดน้ำที่นี่มีของกินของเรียกว่าของช้อปปิ้งอร่อยอร่อยมีที่เที่ยวทัศนียภาพธรรมชาติเยอะแยะมากมายครับแต่วันนี้เรามาเรื่องอะไรอยู่ในตลาดตามผมมาเลยครับ นี่ ท่านผู้ชมมองไปมองมานึกว่าน่องไก่ไม่ใช่นี่น่องกบ กบทอดน้ำปลาสองร้อยต้องบอกว่าอันนี้อร่อยจริงนะ
เอาไปทาน
ไม่ต้อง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 ไว้นี่ก่อนไม่ต้องเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุนของดี
ทำไมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าให้ทาน
จ้าของอุดหนุนไงจะจ่ายตังค์ป้าไม่ยอมให้จ่าย
ไม่เป็นไร
น่องกบยังไงน่องไก่อันนี้กบอะไรฮะ
กบธรรมดานี่เนี่ยค่ะค่ะแต่เขาคัดไม่ได้เลี้ยงเองค่ะแต่เขาคัดตัวใหญ่มาค่ะ
กบธรรมดาเนี่ยครับเลี้ยงเองครับเปล่า อ๋อครับตัวใหญ่มานะครับขอบคุณครับป้าครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ใจดีจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่นี่จะมีขนมเยอะมากครับผู้ชมครับของขนมเผือกกวนข้าวตอกตั้งนี่ของหากินอร่อยแต่หายากนะฮะท่านผู้ชมครับปลาสลิดครั้งนี้ก็เป็นของที่เรียกว่าของพริกเผาเครื่องพริกขนมหวานมันเดินละละลานตาครับมีกรอบนี่ก็น่ากินฮะของโบราณน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีน้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติคือสามารถบอกตลอดทางได้ครับว่าทุกอันน่าสนใจหมดเลยกุนเชียงกับข้าวน้ำพริกทาขนมปังปลาลาหยองปลากุเลานรกแมงดากะปิอย่างดีกุ้งทุกอย่างเลย เหรอดูเค้กส้มนะสิ ถ้าทำเป็นส้มเรานึกว่าส้มนะ เออ ใบก็อร่อยเป็นใบอะไรคะ <laughs> อ๋อเป็นเค้กส้มนะเออเขาทำสวยอะ เป็นเค้กเป็นส้มๆนี้เลยนะ นุ่มแน่นอน
อร่อยค่ะชิมได้ค่ะพี่ชิมก่อน
เออ อันเท่าไหร่นะอันเท่าไหร่นะ ผมมีให้ชิมด้วย
มีให้ชิมพี่ชิม
อันเท่าไหร่จ๊ะ อันละสี่สิบบาท
สามอันคิดร้อยสิบพี่
นี่ อ่ามันคิดร้อยสิบ มีให้ชิมฮะ ขออนุญาต นี่เขาทำให้ชิมนุ่มครับท่านผู้ชม สีสวยสวยงามครับมันเคลือบดีผิว งอม อืม นุ่มมากอันนี้จ้ะ ขอบคุณครับเขาเซ็ตไว้ให้นะครับสามอันร้อยสิบบาท จะบอกว่าคุ้มค่ามากมันนุ่มๆ มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าที่เรามาวันนี้ครับตลาดน้ำวัดดอนหวายเรามาเรื่องนี้ครับเรื่องของปลาตะเพียนเขาบอกว่ามันมีก้างเยอะมากแน่นอนปลาตะเพียนทำอะไรอร่อยสงสัยต้องมาถามคนนี้ครับ มีชื่อว่าแม่นาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปลาต้มเค็มครัวแม่นาจ้ะ
อ่า อันนี้เป็นปลาตะเพียนใช่ไหมฮะ
ค่ะปลาตะเพียนต้มเค็มค่ะ
ปลาตะเพียนต้มเค็มเขาบอกว่าปลาตะเพียนเนี่ยมันก้างเยอะ
ก้างเยอะมากเลยค่ะ
อืม
เราต้มมาสองวันกับสองคืนแล้วก็รุ่งเช้าเรามาขาย เราก็เอามาขาย
โห ต้องใช้สองวันสองคืน
อ่า
อันนี้มีหลายขนาดนะฮะ
ค่ะอันนี้ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้ โหตัวใหญ่จริงรับมาจากไหนครับปลา
ใหญ่ บางบางเลนนะคะเป็นบ่อรวมเขาก็เลี้ยงในปลานิลน่ะ
ครับ
ปลานิลเนี่ยถ่ายข้าวถ่ายออกแล้วก็มีปลาตะเพียนด้วย
โอ้จะเห็นนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีหลายไซส์เลยตั้งแต่เล็กกลางใหญ่อย่างนี้เหรอฮะอันนั้นเล็ก
ค่ะ ค่ะค่ะ นี่นี่เล็กกลางใหญ่
อ่า อันนี้ราคาขายขายยังไงคะหน้าร้าน
นี่เล็กก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แปดสิบอันนี้ร้อยยี่สิบ
แปดสิบ ต่อตัวหรือไง
ต่อตัวค่ะ
ต่อตัวโหจะดูร้อยยี่สิบคุ้มท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ท่านผมผมกินร้อยยี่สิบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าปกติที่นี่ขายตลาดน้ำวัดดอนหวายขายตั้งกี่โมงกี่โมง
ออกมาตั้งแต่เช้านะคะ
ตั้งแต่เช้า
แบบว่าเสาร์อาทิตย์น่ะแต่เช้า
อืม อืม
ก็คนจะเยอะแล้วค่ะ
อืม
แบบว่าต่างจังหวัดทัวร์จะเยอะค่ะ
ทัวร์จะเยอะนะฮะที่นี่ทัวร์เยอะจริงครับเขาบอกเฉลี่ยตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบคันต่อวันนะท่านผู้ชมครับอันนี้คืออะไรฮะอันนี้คืออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ ถึงถึง นี่น้ำเนี่ยแบบว่าแยกน้ำให้เขาค่ะ
อ๋อแยกน้ำให้ได้ด้วย
เวลาไปค่ะ
คือตักเนื้อมาแล้วก็แยกน้ำ
ถึงบ้าน ค่ะเขาไปถึงบ้านจะได้ไม่เละ
ค่ะเอางี้ดีกว่าผมจะซื้อกลับอ่า
เกิด ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ
ซื้อไม่ซื้อแม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าที่บ้านแม่นาเนี่ยเขาทำกันยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้แม่พาไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตักให้ผมก่อนนะโอเคนะครับตักตักเลยอย่างละสองสองสองอันนู้นเอาปลาทูด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เต็มอิ่มไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับกลับมาสู่ช่วงนี้ครับมาถึงที่บ้านคุณแม่นาเลยนะครับแน่นอนครับเรามาดูเรื่องราวของการทำปลาตะเพียนที่ได้ชื่อว่ามีก้างเยอะแล้วทำต้มเค็มก็ทำกันอย่างไรเอ้าวันนี้เรามีผู้ช่วยด้วย นะคุณแม่นานี่เป็น
ค่ะ อ่อยลูกค่ะ
ลูก
ค่ะ
ค่ะ
สาวนะครับอันนี้
สวัสดีนะค
ค่ะค่ะ
รุ่นหนึ่
ะ
ค่ะ
งอันนี้รุ่นที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายทอดมาคุณออย
ถ่ายทอดค่ะ
ชื่อคุณออยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะคุณออย
อ่าคุณออยทุกวันนี้ถ่ายทอดตอนนี้ทำขายอยู่
ค่ะ
ตามสาขาต่าง
ใช่ค่ะในกรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
ๆกรุงเทพนะฮะมีหลายที่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ มีหลายที่ค่ะ ส่วนใหญ่จะขายแต่ตลาดนัดเช้า
ตลาดนัดเช้า
ในกทม
ปลาตะเพียนได้ชื่อว่าปลาต้องมีก้างเยอะอันนี้เราต้องมาล้างต้องขอดเกล็ดไหม
ค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
อ่า ไม่ต้องเหรอฮะเออ
ค่ะ มันเป็นปลาที่ต้มแล้วทานทั้งเกล็ด
เกล็ดก็กินได้
เกล็ดทานได้เกล็ดมีประโยชน์นะคะ
อ๋
เขาบอกเกล็ดเนี่ยช่วยตัวบำรุงกระดูกด้วยค่ะ
อ บำรุงกระดูก
ใช่ค่ะ
งั้นต้มแต่เกล็ดกันเลย
ใช่ร่วมทั้งเกล็ดเลย
ทั้งเกล็ดเลยนะฮะโอเคงั้นเริ่มต้นเลยล้างยังไงครับ
ล้างก็คือปลาเนี่ยมันจะมาแบบคละไซส์กันนะคะเราก็ต้องมาล้างเลือก
ค่ะ อ่า
เลือกแยกไซส์ปลาก่อนก็คือว่าก็คือว่าเทรวมก่อนนะคะแล้วก็ล้างที่ไส้ก่อน
กรีดท้องควักไส้ออก
ใช่ใช่ถ้ามีไข่เราก็ไม่เอาออกนะคะเนี่ยเนี่ยคือไข่ปลา
นั่นแหละฮะ ไหนไหนไข่ไหนไข่
เนี่ยไข่ปลาแต่หน้านี้ไข่ไม่เยอะนะคะมันไม่ใช่หน้าไม่ใช่ฤดูเขา
อ๋อ
ขายไม่เยอะ
แล้วทีนี้เราก็มาล้างที่หัวหัวเนี่ยจำเป็นมากที่เราต้องล้างจอกก๊อกนะคะเพราะว่าถ้าล้างไม่หมดเนี่ยขี้ดินอ่ะมันจะไปเหม็นในกระมังทำให้ต้ม
อืม กลายเป็นคาวดินเออ
ใช่ทำให้เหม็นกลิ่นดินทั้งกระมังเลย
อืม
อันเนี้ยไซส์ใหญ่เราก็แยก
ครับจะไม่เห็นว่าไม่มีเลือดแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าผ่า
ต้องล้างออกให้หมดนะฮะเลือด
ค่ะอันนี้อันนี้เห็นว่าเมื่อกี้ไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์เล็กกว่ากัน
ครับก็จะคละเขาจะแยกไซส์กันเลยนะฮะ
ใช่ใช่ เราต้องมาแยกเองเขาจะตักขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีสามไซส์อย่างที่
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ วิธีการล้าง
นี่
หลังจากที่เราล้างปลาเรียบร้อยแล้วคัดไซส์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะมาเรียงอ้อย
อันนี้คืออะไรฮะ
อ้อยค่ะอ้อยคั้นน้ำ
อ้อย อ๋อใช้อ้อยนะฮะ
ค่ะแม่วางค่ะอ้อยคั้นน้ำเราผ่าเป็นซี่
นี่ต้องเป็นขนาดอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ๆมันตาม
นี่ตั้งใจให้เป็นขนาดอย่างนี้เลยเปล่า
ใช่เพราะว่าตามขนาดของกระมังแล้วอันที่สองเราก็ใช้ขิงแก่นะคะ
ครับ
อันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าบำรุงมันจะเป็นสมุนไพรด้วย
อืมขิงแก่ใช้ขิงอ่อนได้ไหมฮะ
ขิงแก่ ไม่ได้ค่ะไม่ไม่ถึงเครื่องต้องขิงแก่รสจัด
ไม่ได้ ไม่ ไม่ฉุนไม่จัด
ใช่
อันนี้กระเทียม
นี่ค่ะเราใส่กระเทียม
ไม่ต้องบุบนะฮะไปอย่างนั้นเลย
ไม่ต้องค่ะแล้วก็แม่บอกว่าส้มมะขามขาดไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวชูโรงของปลาต้มเค็มแม่เขากลัวว่าเดี๋ยวรสจะไม่จัด
อ่า อืม อ๋อครับ อ๋อต้องมีมะขามเปียก
ใช่ค่ะมะขามเปียกต่อมาก็หอมเราปอกเรียบร้อยแล้วปอกโดยคุณแม่เลยนะคะอร่อยมากรับรองกระมังนี้ตามด้วยเกลือ
อ่าครับ
เกลือ
อืมอ๋อมันเค็มมันเค็มจากเกลือเนี่ยเหรอฮะ
นะคะ ค่ะค่ะมันได้หลายตัวแล้วอันนี้นะคะลืมไม่ได้คือน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลแท้นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้คือน้ำปลาดี
ค่ะ น้ำปลาดี
นะคะเราใส่เลย
เป็นแบบหัวน้ำปลาหอมๆอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่ ค่ะค่ะ
โอเคหลังจากนี้เสร็จแล้ว
เรียงเรียงไล่กันให้ให้ตรงเนี้ยส่วนที่บ้างเนี่ยให้วาง
หมายถึงบั้งไหนฮะบั้ง
เนี่ยตรงท้องผ่าท้อง
ที่ผ่าท้องไว้เราเลี้ยงให้เสมอกัน
ใช่
หมายความว่าเราจะเห็นว่าเขาวางทับไว้อย่างนี้นะฮะ
ค่ะค่ะอ่า
ใช่ค่ะ
ให้มันเสมอกัน
อ่า
อ่า เลี้ยงให้แน่นมันจะไม่ไม่เละไฟแรงหน่อยมันก็ไม่เละไงไม่เละ
ไม่เละ
นี่นะคะ
โอ้เรียงอย่างนี้เลยนะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันสองไซส์อ่ะเราก็จะเรียงสลับกัน
โอ้ครับ
ได้
สังเกตว่าจะมี ข้างหนึ่งไซส์หนึ่งข้างหนึ่งไซส์หนึ่งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่
คือคนเรียนก็จำได้เองนะ
ค่ะ
จะไปต้มกินเองก็ไม่เป็นไร
ครับ
โอเคมันก็
อ่าเรียงสวยงามครับ มีไซส์ต่างๆอืมเขาเรียงสวยงามจริงอะ หลังจากนี้คือการต้มต้มกี่นาทีฮะ
ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง ค่อยๆ ตุ๋นตุ๋นตุ๋นจนก้างมันเปื่อยไปเอง
อ๋อความร้อนต้องไม่สูงมากด้วย
ใช่ ถ้าเกิดไฟแรงนี่ปลาจะเละนะ ต้องค่อยๆค่อยๆเปิดกว่าจะได้ทาน
อืม ไปตั้งเลยไหม
ใช้ใช้เวลา
ครับมาถึงตรงนี้ขั้นตอนสุดท้ายคือการต้มแล้ว
ใช่ ใช่
ดูอันนี้คือน้ำอะไรครับ
น้ำดื่มเนี่ยค่ะ อันนี้เอาใส่แล้วนะ
ใส่เลยค่ะอ้าวใส่ไปปุ๊บ
โอเค ถ้าใส่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้เต็มมากเพราะเดี๋ยวถ้ามันเดือดแล้วมันจะล้น
ไม่ต้องให้เต็มมาก ค่อยๆลุมๆไป
ค่ะ แล้วก็ติดไฟ
ติดไฟ ผมว่าดีนะฮะเทียนมันยาวดี
ใช่ค่ะ มันไม่เปลืองนะคะพี่
อืมไม่เปลืองด้วยจุดติ๊กเดียวติดแล้วต่อเลย
เนี่ยค่ะแล้วเราก็ปิดฝา
แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ อ๋อ
แล้วก็ปิดฝา
ครับ
เนี่ยค่ะ ก็ต้มทีเนี้ย
อันนี้ไปต้ม
ใช่ค่ะ
สามชั่วโมง
ค่ะ ก็เติมน้ำใช่ค่ะ
ถึงจะมาดูอีกทีหนึ่ง ครับท่านผู้ชมอันนี้คือกระมังที่คุณแม่นาบอกว่าสำเร็จแล้วคุณออยต้มไว้กี่วันฮะ
สี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ
สี่สิบแปดชั่วโมงก็ยังเรียงไว้สวยงามนะ
ค่ะ
อืมโดยที่ไม่ต้องพลิก
ไม่พลิกไม่ได้เลย
ปิดฝาอย่างเดียวพลิกไม่ได้นะเป็นความมหัศจรรย์แล้วมันไม่ไหม้ด้วย
ใช่ค่ะปิดฝาเติมน้ำ ค่ะ เพราะว่ามีอ้อยเรามีอ้อยไงภูมิโบราณคนโบราณเก่งทำอาหารเก่งต้องอ้อยหรอ
อ๋อ อืมเป็นภูมิปัญญาคนโบราณ
ใช่
ผมชิมได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่ะงั้นยกไปเลยดีกว่า จึ๊บนี่โอ้โหครับ ดูครับ ความ ความเปื่อยนุ่มของเขา นะ นี่ขออนุญาตฮะ
ใช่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 ทะเล
ต้องใส่น้ำไหมฮะอ๋อ เดี๋ยวผมแหวกนี่กันนะฮะ
นั่นแหละ
แตกกลางแล้ว
ให้ดูเนื้อครับสวยจริงท่านผู้ชมครับขออนุญาตชิมทีละอันมันมาพร้อมเกล็ดนะฮะ อืม อืม
เนื้อจะมัน
อันนี้มันครับมันและหอม และที่อีกอย่างคือ
เนื้อ เนื้อจะด้าน เปลือกไข่
ของแม่นางคือไม่หวานมาก
ค่ะ ไม่หวานมากค่ะ
หวานกำลังดี นะครับกินเปล่าๆก็ได้
ใช่
นะถ้าคนไม่เคยรับประทานคุณต้องลองแล้วคุณจะรู้ว่าปลาต้มเค็มอร่อยอย่างไร ของโบราณเขามีมาช้านานแล้วอันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะให้ดูครับจากตลาดน้ำวัดดอนหวายแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าแม่นาคุณออยเขาขายอยู่หลายที่ย้ำกันอีกทีหนึ่งตลาดไหนบ้าง
ก็มีโรงพยาบาลนพรัตน์โรงพยาบาลเลิศศิลป์ซอยพัดพงศ์เออโรงพยาบาลเลิศศิลป์ทุกวันจันทร์ที่หนึ่งกับวันจันทร์ที่สามของเดือน
ครับ อันนั้นขายทุกวันไหน จันทร์ที่หนึ่งจันทร์ที่สามของเดือนเวลาครับเวลา
ค่ะ เวลาตีห้าถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ตีห้าถึงบ่ายโมงครึ่งนะไปเอานะเลิศศิลป์กับนพรัตน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
จันทร์ที่หนึ่งจันทร์ที่สามอ่ะไปต่อ
ค่ะแล้วก็ไปต่อตอกหม้อ ตอกหม้อคือซอยถ้าถ้าเรียกเป็นทางการซอยเทสาหลังกระทรวงมหาดไทย
อ่ากระทรวงมหาดไทย
ค่ะทุกวันอังคารกับวันอาทิตย์ตีห้าถึงสิบโมงเช้า วันพฤหัส
อืม
วัดแขกตีห้าถึงสิบโมงเหมือนกันค่ะ
วัดแขกอีก
วัดแขก
ขายตรงไหนตรงตรงหน้าวัดแขกเลยป่ะหรือว่าตรงในซอย
ใน ในซอยวัดแขกเลยค่ะ บ้านเลขที่แปดสิบสาม
อ๋อ สี่ห้าถึงบ่ายโมงเหมือนกัน
เออ ใช่ค่ะ แล้วก็วันศุกร์นะคะ อยู่โรงงานยาสูบกับ
นะ
พัดพงศ์นักขัตฤกษ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เชิญที่ครัวแม่นาดอนหวายได้เลยร้านแม่เราเปิดบริการเป็นประจำ
อืม ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
เดี๋ยวก่อนตรงไหนของแม่อยู่ตรงไหน
ตรงนั้นนะทั้งที่เมื่อกี้ถ่ายอ่ะ
ของแม่ก็ที่ตลาดที่แม่ถ่ายใช่ใช่
ที่ตลาดน่ะวัดดอนหวาย บอกของแม่ตรงไหนนะ
ที่
โอเค
ดันไหว
ตลาดดอนหวายอะค่ะค่ะ
ตลาดน้ำวัดดอนหวายครับ แล้วแล้วคนนี้ทำอะไร
ช่วยขายค่ะ
เอาแล้วเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
โอ้ย
อันนี้นะคนส่งของ
อันนี้คือคนคนช่วยขาย
คนรู้ใจเอาเชิญฮะสวัสดีครับ
คนช่วยขายด้วยกันเราลง
อ่านี่ครอบครัวเขาอยู่อย่างนี้นะฮะ
เราลงแยกกันใช่
อ๋อคนรู้ใจ
ใช่
สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
โอ้ยคน
ฮะ
วี
วีคุณวี
ละวี ละวีค่ะ
อ๋อละวี
<laughs>
คุณละวีมีหน้าที่ทำอะไรฮะ
ขายปลากับเมียนะ
ขายปลากับเมีย ที่นี่เขาเป็นครอบครัวคือผมอยากผมอยากจะบอกว่าเขาเป็นครอบครัวที่ดีอะจริงๆแล้วคือเขารุ่นต่อรุ่นนะมาตั้งแต่รุ่นคุณทวดมารุ่นคุณยายคุณยายมาคุณแม่คุณแม่มาคุณลูกเห็นไหมครับเขาสืบทอดกันมาหลาย generation เราหายากนะครับแล้ววันนี้เราได้เห็นแล้วปลาตะเพียนต้มเค็มอร่อยอร่อยจริงๆด้วยช่วงหน้าครับผมจะขออนุญาตนำกลับไปบางส่วนไปทำอะไรกินเล่นๆแต่จริงอร่อยอยู่แล้วอะช่วงหน้าครับมาเจอกันตรงนี้ต้องขอบคุณแม่นามากครับ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณคุณอ
สวัสดี
ะ
อยครับ
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณคุณ
ขอบคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ตั๊กค่ะ
ระวีมากครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณรายการด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับแล้วช่วงหน้าเจอกันครับกับเรื่องราวดีๆของปลาตะเพียนต้มเค็มเดี๋ยวเจอกันสักครู่ขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบคุณ
ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีนชุดครัวกันน้ำสแตนเลส จี โอ ครับกลับสู่ช่วงนี้ครับขอบคุณมากครับคุณแม่วรรณาอัจฉโชติพงศ์ครับคุณออยนิจรีอัจฉโชติพงศ์ทั้งสองท่านได้มาทำการสาธิตให้ความรู้กับเราเรื่องของปลาตะเพียนต้มเค็มแน่นอนครับมีหลายไซส์หลายขนาดให้เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นการล้างการทำความสะอาดการหมักและการต้มอธิบายอย่างละเอียดให้เข้าใจนะครับว่ามันมีความซับซ้อนมีความยากไหมแน่นอนครับเป็นเรื่องของฝีมือและความอดทนออกมาเป็นผลผลิตที่น่าสนใจนี่คือปลาตะเพียนต้มเค็มและวันนี้เราก็ได้มาจากคุณแม่นาแน่นอนครับวันนี้เราทำเมนูง่ายๆเรียกว่ายำปลาตะเพียนต้มเค็มทรงเครื่องนั่นเรามาเริ่มกันที่ตัวปลาผมเสียดายเกล็ดอยากเก็บเกล็ดเอาไว้เกล็ดอันนี้อร่อยครับท่านผู้ชมครับแต่เราอยากจะแยกเขาไว้ให้เขาเป็นชิ้นๆผมก็เลยขออนุญาตนะครับเอาปลายมีดครับท่านผู้ชมครับเซาะเบาๆก่อนละกันนะ ฮะ เอาครับผมก็เซาะไว้ครับ เอามีดบังๆไว้ ถนอมถนอมไว้หน่อยแน่ เราได้หนังปลาตะเพียนมาเก็บไว้อันนี้ก็เหมือนกันทำแบบเดียวกัน เอาละครับอันนี้เราก็จะได้เนื้อของเขาออกมาอ้าวพูดถึงเครื่องยำกันบ้างหอมแดง หน้าหอมแดงซอยเสร็จแล้วตะไคร้ครับ อ่าครับพริกก็ สับหยาบๆหรือบุบมันก็ได้ครับ ยังเหลือที่ต้องซอยอยู่นะครับใบมะกรูด โอเคครับอันนี้เอาไว้สำหรับโรยส่วนนี้ครับขิง อืมฮึโอเคครับ เอาประมาณนี้แหละครับก็ละเอียดพอประมาณอ่ะส่วนที่เป็นน้ำยำ เราจะต่อยอดน้ำยำจากน้ำต้มเค็มอันนี้แหละน้ำตาลปี๊บสักเล็กน้อย ใส่เกลืออีกนิดหน่อยครับ ครับแล้วก็เอาซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ นะเหยาะลงไปจึ้ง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 อ่าฮะ อืม คนให้เข้ากัน ให้มันละลายครับ อ่าอันนี้เป็นน้ำยำของเราครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคนให้ละลายต่อส่วนนี้เป็นโบสำหรับผสมของผมละ แซ่บนะคนให้ละลายอย่างนี้ อืม ท่านสามารถปรุงน้ำยำในนี้ได้โดยการบีบมะนาว อย่างนี้เป็นต้น บีบมะนาว โอเคครับกลมกล่อมดีแล้วเราก็ใส่เนื้อปลา เราก็ยกเนื้อเขาออกมาเลย โอเค นี่คือหนึ่งตัว ผมแค่ยีเบาๆยีเบาๆเท่านั้นพอแล้วแล้วเราก็ใส่เครื่องของเราลงไป นี่อันจะมีขิง อ่อนๆ หอมแดงซอยๆ ตะไคร้หอมๆซอยๆลงไป พริกอีกนิดหน่อย อือหือคลุก ครับแล้วก็น้ำยำของเราแน่นอน เอาให้ฉ่ำครับ แต่ไม่ให้แฉะ ก็ นี่ตะไคร้สดๆหอมแดงอีกนิดนึง พริกอีกหน่อยนึง นั่น น่า เห็นไหมท่านผู้ชม เข้าใจหรือยังว่าผมกำลังทำอะไร นี่อันนี้เราปิดไว้ เป็นตัวเหมือนเดิม แล้วเราก็ ท่านก็แค่ราด ที่เหลือลงไป ตามแบบฉบับของแม่วันนาบอกว่าเวลากินต้องราดซอสให้ชุ่ม แบบนี้นั่นแหละ พริกแดงๆ โรยด้วยตะไคร้ซอยของเรา อือฮึตามด้วยสาระแหน่ ถั่วเล็กน้อย โอเค สุดท้ายพริกทอดครับ ยำปลาตะเพียนต้มเค็มทรงเครื่องพร้อมเสิร์ฟครับสำหรับน้ำนี่เนื้ออยู่ข้างใต้นี่ผมค่อยๆตักออกมานี่หอมเครื่องอาจจะมีใบสะระแหน่หรืออาจจะพริกแห้งนะพริกแห้งกับเม็ดมะม่วงแล้วกัน อืม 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 อร่อยครับ <laughs> พูดอีกทีก็อร่อยครับ เพราะว่าตัวของเนื้อปลาครับ มันนุ่มครับ เคี้ยวเพลินเข้ากับเครื่องยำหอมครับกลมกล่อมเหมาะกับช่วงฤดูที่กำลังเข้าสู่หน้าร้อนเป็นอย่างยิ่งทดลองทำเองได้เป็นการต่อยอดจากความอร่อยคือปลาตะเพียนต้มเค็มของแม่นา ผมเชื่อว่ามีอีกมากมายที่ท่านอยากรู้และท่านอยากให้เรารู้บ้างก็ได้นะครับส่งมาเลยครับเรื่องราวต่างๆ YouTube ครับดูย้อนหลังถึงพริกถึงขิงนะครับเรื่องราวดีๆข้อแนะนำติชม น้อมรับทั้งสิ้นครับมาเลยครับ Facebook ถึงพริกถึงขิงเรามีปัญหาอะไรช่วยกันตอบช่วยกันถามจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆในประเทศได้มากขึ้นวัตถุดิบของเราจะได้พัฒนาต่อไปเพื่อประเทศชาติของเราครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็บอกว่าอันนี้อร่อยจริงๆไม่เชื่อต้องลองต้องลองทำดูเองท่านจะรู้ว่ามันทำได้มันอร่อยได้จริงๆหรือไม่อย่างที่ผมทำพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันพฤหัสนะครับ สามโมงห้าสิบ เรื่องราวดีๆกับถึงพริกถึงขิงวันนี้ผมตั๊กณภัสกรวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ และอร่อยจริงๆนะอันนี้หอมต้องบอกว่าปลาตะเพียนเขาดีมาก